ทรายไม่เคยทำโฆษณาบน Google Ads มาก่อนเลยนะคะ เพราะทรายคิดว่าสินค้าทรายมันไม่เหมาะกับการทำโฆษณา แล้วก็ให้ทางฝ่ายขายไปพบลูกค้าเนี่ยน่าจะเพียงพอแล้ว ก็จริงๆ คือมีรุ่นพี่ที่เขาใช้บริการอยู่นะคะ แล้วเขาก็แนะนำมาว่าเอ้ยมันเหมาะกับสินค้าที่ใช้เฉพาะกลุ่มนะ อะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็คิดว่ามันเป็นการเพิ่มช่องทางในการให้ลูกค้ารู้จักเรามากขึ้นด้วย ก็เลยตัดสินใจทำอะค่ะ ก็ติดใจมากเลยอะค่ะ เพราะว่ามีลูกค้าติดต่อเราเข้ามาเนี่ยจากหลายหลายช่องทางมากอะนะคะ แล้วก็จากทั้งในและก็ต่างประเทศ ยอดขายเราก็เพิ่มมากขึ้น จนทำให้ทรายเนี่ยต้องรับพนักงานนะคะ เข้ามาดูแลในลูกค้าออนไลน์เพิ่มมากขึ้น ก็จริงๆ เราลงโฆษณากับ Google Ads ไปยังไม่ถึง 1 ปีเลยอะค่ะ แต่ว่ายอดขายเราก็เพิ่มมากขึ้นแบบประทับใจมาก ก็จริงๆ อยากขอบคุณทีมงานของ Wisdom Online Media มากเลยนะคะ เพราะว่าจริงๆ เรามีเรื่องประทับใจตรงที่เหมือนเขาแนะนำให้เราปรับปรุงเว็บไซต์อะค่ะ เพื่อให้ตรงกับหลัก SEO นะคะ แล้วตอนนี้เว็บไซต์ทรายก็ติดหน้าแรกของ Google ในพื้นที่ออร์แกนิกอะค่ะ ก็รู้สึกแบบประทับใจมาก ขอบคุณทางทีมงานมากๆเลยนะคะ